สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ก็อยู่กับเกม Demigod idle อีกเช่นเคยนะครับ อ่า โดยหัวข้อที่วันนี้จะมาพูดถึงก็คือพอดีมีคนถามมาว่า ไอ้ตรงค่าสถานะไอ้เสริมคุณสมบัติหรือพวกพลังแฝงเนี่ย อัพยังไงสำหรับแต่ละสายนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ผมก็เป็น guideline ให้เฉยๆเนาะ อ่า แล้วก็แล้วแต่คนจะไปปรับใช้นะครับ เพราะแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันเนาะ อ่า แต่อย่างผม guideline ก็จะประมาณนี้นะ อย่างอันแรกครับ อ่า เซตแรกก็จะเป็น อ่ะ เซตนี้ละกัน เซตตีบอสแบบ damage นะครับ อ่า ก็คือสายมืดนั่นเอง เซตสายมืด damage pure อ่า โดย ผมจะอัพแบบนี้นะครับ อ่า ก็คือ Attack เอช พี เสริมทองอะไรพวกนี้ไม่อัพเลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้ไม่อัพ อ่า อัพ def มาหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไปเน้นเจาะเกราะกับอัตราคิให้เต็มก่อนนะครับ อ่า เน้นสองอย่างนี้ให้เต็มก่อนเนาะ แล้วก็มาอัพพวกยิงเข้าเป้าหนึ่ง หลบหลีกหนึ่ง อ่า แล้วก็จะมาเน้นเป็นโจมตีทั่วไปนะครับ อ่า โจมตีทั่วไปพอเต็มแล้วก็เอาโจมตีบอสต่อนะครับ อ่า พอโจมตีบอสเต็มปุ๊บ เราก็มาอัพนี่ครับ ไอเสริมปริมาณความเสียหาย skill ต่อ อ่า เป็นอันสุดท้ายนะครับ อันนี้คือสำหรับเซต damage ตีบอสสายมืดเนาะ อ่า ก็คือเซตคำสาปนั่นเองครับ เซตคำสาปผมจะใช้แบบนี้เนาะ ครับ อ่า ต่อมาคือเซตนี่นะครับ เซตพิษนะ อ่า อันนี้เป็นเซต เอ้ย ไม่ใช่พิษ เซตไอกัดเซาะครับ อ่า ก็เหมือนพิษเนาะ ผมก็เลยติดเรียกพิษ อ่า เซตกัดเซาะนะครับ อ่า ผมก็จะใช้อัพแบบนี้ ก็ def หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกันครับ คือเจาะทะลวงกับอัตราคริเต็มก่อน แล้วก็มาอัพพวกเนี้ยอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็ไปอัพตีบอสนะครับ อันนี้จะไม่อัพโจมตีทั่วไปนะ จะไปอัพเพิ่ม damage บอสเลย แล้วพอเต็มแล้วก็มาอัพปริมาณความเสียหาย skill เพิ่มนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับกัดเซาะเนาะ อ่า ว่าอัพยังไง เอ้ย ผมลืมเรื่องนี่พลังแฝงด้วยเนาะ อ่า อย่างพลังแฝงผมจะอัพประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับสายกัดเซาะเนาะ อ่า ก็จะเป็น Attack เอช พี แล้วก็มาโจมตีทั่วไป cooldown skill เต็ม อะไรพวกนี้เสียหาย นี่นะครับ แล้วก็มาเอาเร่งปลุกพลังแปลงร่างบ่อยเนาะ อ่า แล้วก็ Attack โดยวิธีการอัพก็คือแถวแรกอ่ะ อันเนี้ยจะเต็มก่อน แล้วก็จะได้ไอความเสียหาย skill สี่เนี่ยครับ แล้วก็ได้ cooldown สามมั้ง แล้วก็คี อ่าความเสียหายคีหนึ่ง แล้วก็จะมาอัพเป็น Attack ก่อนเต็ม แล้วก็เจาะทะลวงเต็ม แล้วจะมาข้ามมาเป็นอัพปริมาณความเสียหาย skill เต็มนะครับ แล้วค่อยไปอัพพวกเร่งพลังหรือ cooldown เพิ่มให้เต็ม เพื่อเปิดแถวสุดท้ายเนาะ แล้วพอแถวสุดท้ายมา ผมก็จะอัพไอ Attack สุดท้ายก่อน อ่า แล้วก็ค่อยไปอัพนี่ความเสียหายไม้ตายเพิ่ม เอช พี เพิ่มอะไรอย่างนี้ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ วิธีอัพของผมเนาะ ครับ ส่วนเครื่องรางก็ไม่มีเนาะ อ่า เดี๋ยว งั้นกลับไปเซต อ่า เมื่อกี้ก่อนนะ คำสาป อ่า โดยคำสาป อันนี้พลังแฝงผมก็จะอัพประมาณนี้ เอ้ย อันนี้ยังอัพไม่เสร็จ อ้าว ก็ว่า damage หายนะครับ อ่า นี่นะ ไปเลย อ่า ก็จะอัพประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น Attack สาม เอช พี สาม โจมตีทั่วไปเนาะ cooldown สาม เสียหายหนึ่ง แล้วก็มา Attack เต็ม เจาะทะลวง แล้วก็มาเป็นปริมาณความเสียหาย skill เต็ม และอันนี้ผมเอาเป็นเวลาการปลุกพลังนะครับ ก็คือแปลงร่างนานขึ้นนะ อ่า ก็คือแบบลดเวลาเขาดาวลงอ่ะ แปลงร่างอยู่ได้นานขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ครับ แล้วก็จะอัพเหมือนเมื่อกี้นะ ก็เป็น Attack นำ แล้วก็มาถ้าเสียหายไม้ตาย แล้วก็ เอช พี หนึ่ง ครับ อ่า อันนี้สำหรับนี่ อ่า ต่อไปก็เป็นเซตตีบอสอีกอันนะครับ แต่เป็นอันนี้เป็นเซตตีบอสที่มีหัวใจกับมี skill ตาบอดนะ อ่า อันนี้จะเป็นเซตนี้นะ มี skill ตาบอด มีหัวใจครับ อ่า แต่ก็จะเป็นคำสาปอยู่เหมือนกัน แต่เพียงแต่ไม่ใช่คำสาป damage pure อ่า อันแรกจะเป็นคำสาป damage pure เนาะ อันนี้จะไม่ใช่ จะเป็นสายตีบอสที่เรายืนชนไม่ไหวนะครับ จะใช้เซตนี้ อ่า ก็คือจะคล้ายๆกันเลย อย่างตัวพลังแฝงอ่ะจะเหมือนกันครับ ใช้เป็น เอ้ย จะเหมือนอีกอันเหมือนคำสาป เพราะอันนี้ผมมองว่าแปลงร่างบ่อยดีกว่า ก็เลยไม่เอาไอ้เพิ่มเวลาเนาะแปลงร่าง อ่า ก็จะเป็นเหมือนอันที่เป็นกัดเซาะครับ อ่า จะใช้อันเดียวกัน เพราะว่ามันมีช่องแค่สามช่องเนาะ เราต้องเลือกใช้ครับ อ่า แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ เสริมคุณสมบัติ อันนี้จะเหมือนกับอันแรกเลยที่เป็นเซตคำสาป damage pure เนาะ ใช้เป็นอันเดียวกันครับ อ่า ก็จะไปในทิศทางเดียวกันเลย เหมือนกันเดะ อ่า ครับ อ่า อันต่อมา อันต่อมาคือ อันนี้เป็นเซต แสงสายตีธรรมดานะครับอ่า อันนี้เป็นสายแบบ damage ธรรมดาตีธรรมดา pure ๆเลยอ่า โดยอันนี้ ผมก็จะ อัพเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็ไม่มีอะไรเลยเนาะแล้วมันก็อัพ def หนึ่ง แล้วก็ เจาะ เจาะเกราะเต็มอ่าคีแค่หนึ่ง อัตรายิงเข้าเป้าหลบหลีกหนึ่งนะครับแล้วก็มาอัพเป็นความเสียหายโจมตีทั่วไปให้เต็มก่อนนะ พอเต็มปุ๊บก็มาความเสียหาย monster ทั่วไปต่อ เต็มครับ อ่า แล้วก็จะมาเป็น ความเสียหาย skill หนึ่ง แล้วก็ความเสียหายไม้ตายอัดที่เหลือให้เต็มเลยครับเพราะว่า เวลาเราแปลงร่างไอ้ พรเทพอะไรนั่นนะครับมันจะทำให้เราติดไม้ตายตลอดเนาะฉะนั้นอันเนี้ยจะสำคัญมากทำให้แรงมากนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ ส่วนต่อมาคือพลังแฝงอันนี้จะแยกออกไปต่างไปหน่อยนะครับก็จะอัพ Attack ก่อนแล้วก็ เอช พี แล้วก็มาโจมตีทั่วไปอันนี้ขาดไม่ได้เนาะ แล้วก็มา cooldown ให้เต็มนะครับอ่า แล้วเราก็มาอัพเหมือนเดิมเป็น Attack ก่อน แล้วก็มาเจาะให้เต็ม แล้วก็มาเป็นนี่นะครับ ปริมาณความเสียหาย skill เต็มแล้วเราก็มาอัพ Critical Damage หนึ่งแล้วก็อัพแปลงร่างเต็มอ่าจะใช้เป็นแบบนี้นะครับก็คือ จะเร่งการแปลงร่างเร็วแต่ไม่ได้ใช้เพิ่มเวลาการแปลงร่างนะ มันก็มีเหตุผลอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวผมบอกอ่า อันนี้ ก็จะ พอแถวสุดท้ายจะมาอัพความเสียหายไม้ตายหนึ่งก่อนแล้วก็ Attack หนึ่งแล้วก็มาอัพความเสียหายไม้ตายให้เต็มเนาะ แล้วก็ค่อยมาอัพ Attack ต่อครับอ่าจะประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับสาย ตีธรรมดาธาตุแสงเนาะอ่าต่อไป เซตต่อไปอันนี้จะเป็นสายตีธรรมดาเหมือนกันแต่เป็นสายฟาร์มนะครับตีธรรมดาแสงฟาร์มนะ อันนี้จะเป็นสายฟาร์มล้วนๆจะไม่ไม่เน้น damage ขนาดนั้นแต่วิธีการอัพจะ ใกล้เคียงนิดหน่อยอ่ะโดยอันนี้ผมอัพเป็นเร่งทองเลยนะครับเพราะเป็นสายฟาร์มเนาะก็เป็นเร่งทองเต็มเร่ง อี เอ็กซ์ พี เต็มเร่งหินเสริมพลังเต็มแล้วก็อย่างที่เหลืออย่างละหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งแล้ววิธีอัพตอบมาก็จะเหมือนกันครับก็คือ ความเสียหายโจมตีทั่วไปเต็มก่อน แล้วก็จะมาอัพ โจมตีมอนทั่วไปเนาะ แล้วก็อัพไอเสียหายไม้ตายไว้นิดหน่อยครับอ่า ก็จะ ประมาณนี้ ส่วนพลังแฝงจะใช้ อันเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับเดะๆเหมือนกันเพราะใช้เป็นช่องเดียวกันนะอ่า ต่อมาครับคือเซตสุดท้าย อันนี้จะเป็นเซต ฟาร์มเหมือนกันแต่เป็นเซตฟาร์ม skill นะครับใช้ skill ในการฟาร์มเนาะ อ่า เนี่ยครับก็จะเป็นสายสายฟาร์ม skill อ่า โดย เซตฟาร์ม skill เนี่ยครับ skill ผมก็จะใช้คล้ายๆ preset นะอ่าถ้าสำหรับใครอยากรู้ก็ตามที่เห็นครับ จะใช้คล้ายๆ preset เลย อ่าต่างกันนิดหน่อยตรง skill สุดท้ายแค่นั้นเอง ที่เหลือเหมือนกันครับ อ่า preset ผมก็จะอัพแบบนี้ครับ อ่าก็จะเอาทองมาแค่หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง ฟื้นฟู mana มานิดหน่อยอ่าอันนี้มาอัพเพิ่มเล็ก เล็กน้อย อ่าแล้วก็จะมีปริมาณหินเสริมพลังหนึ่ง อ่า เสริม def หนึ่ง ส่วนเจาะทะลวงตอนแรกผมอัพไว้แค่หนึ่งนะ ผมยังไม่อัพ นี่ผมเพิ่งมาเริ่มอัพอ่าแล้วก็คิหนึ่งเข้าเป้าหนึ่งหลบหลีกหนึ่งโจมตีทั่วไปหนึ่ง ผมมาเน้นอัพตรงนี้ก่อนครับ เพิ่มความเสียหาย monster ทั่วไปก่อนนะ เต็ม แล้วก็อัพเสียหายไม้ตายหนึ่งแล้วก็มาอัพเนี่ยครับ ปริมาณความเสียหาย skill เต็มนะ พอตรงนี้เต็มแล้วเนี่ย ผมถึงจะเริ่ม กลับไปอัพเจาะเกราะนะครับ อ่า ต่อ อันนี้ผมก็อัพเจาะเกราะอ่ะ อันนี้เต็มแหละ แล้วก็เราค่อยมาดูต่อว่า เราจะอัพอะไรอีก แต่อันนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ เพราะอันนี้เป็นสาย นี่นะครับ สาย skill นะ อ่า ฉะนั้นเราก็ มาอัพพวกนี้ได้แหละ พวก ฟาร์ม อ่า ครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนพลังแฝง อันนี้ผมใช้ เป็นเซตเดียวกับอีกอันนะ อ่า ก็จะเป็น เซตที่ อ่า เร่ง เร่งเวลาแปลงร่างนะ อ่า แต่ไม่แปลงร่างนานครับ ก็จะอัพเป็น โจมตีแบบนี้นะครับ ไล่ไป อืม ก็คือจะเหมือนเซตก่อนหน้าอีกอันนึงครับ อ่า หลักๆก็จะประมาณนี้ ส่วนความต่างของเซตเนี้ย คือจะไม่สามารถใช้ เมฟิสโตฟาร์มได้นะ เพราะว่าพอสาย skill อะ mana มันไม่พอ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้ สัตว์ mana แทนครับ เพื่อเพิ่มจำนวน mana ให้มันรีทัน ไม่งั้นมันรีไม่ทัน mana หมดก่อน แล้วก็จะมีเรื่องก่อนหน้าที่ผมบอกไปว่า ผมจะเลือก บางเซตจะไม่ แปลงร่างนาน ไม่เอาไอ้เรื่องแปลงร่างนานขึ้น แต่ให้เร่งการแปลงร่างเร็วขึ้นแทน เหตุผลเพราะว่า ทุกครั้งที่เราแปลงร่าง มานากับเลือดจะรีเต็ม อ่า ฉะนั้นอันไหนที่ผมมองว่าเป็นสาย skill แล้ว mana ไม่พอใช้ ผมจะให้มัน หมดเวลาแปลงร่างไว แต่สามารถแปลงร่างอีกครั้งได้เร็วขึ้น อ่า เพื่อให้มันรีเลือดและรี mana นะครับ อ่า เหตุผลก็คือแบบนี้นะครับ ก็ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ การอัพพลังแฝงกับคุณสมบัตินะครับ อ่า ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ ก็ลองเอาไป ปรับใช้กันดูครับ วันนี้ก็ เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ